จากสถานการณ์ของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปคงปฏิเสธกันไม่ได้นะครับว่าทุกๆธุรกิจนะครับได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดไม่มากก็น้อย จากโควิดที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เราต้องมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงง่ายๆ ก็เลยเป็นเรื่องของการ re คือการเปลี่ยนแปลง แต่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนบ้าง ทิศทางอย่างไรบ้างนะจะเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าไปข้างหลัง หรือจะลงลึกอย่างไร 5 re model คือคำตอบของท่านนะครับแล้วก็การนำเสนอ 5 re ทั้งหมด ถ้าท่านไล่มานะครับ 1 2 3 4 5 นั่นคือคำตอบของการทำธุรกิจที่จะให้ท่านประสบความสำเร็จครับ จากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นจนกระทั่งนะครับเรามีการปรับตัว ซึ่งปัจจุบันนี้ครับมีการปรับตัวจนหลายครั้งเนี่ยครับแทบจะกลายเป็น normal แล้ว ในอดีตเราคงเคยพูดถึงว่านี่คือ new normal หลายคนก็บอกว่าเป็น next normal และหลายคนบอกว่าแทบจะเป็น normal อยู่แล้วนะครับในปัจจุบันมันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่หลายครั้งคาดการไม่ได้ ในเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ที่คาดการไม่ได้ ธุรกิจนะครับที่เคยทำเรื่องของการวางแผนธุรกิจ 1 2 3 4 5 อาจจะใช้ไม่ได้ เพราะปัจจุบันเนี่ยครับถ้าท่านเคยวางแผน 1 2 3 4 5 เราก็ผิดหวังอยู่ตลอดนะครับว่าเราเคยวางแผนจะ 1 2 3 โดนกระทบโควิดมาสักทีนึง เราทำให้เราต้องเปลี่ยนแผน 1 2 3 ไป 5 6 7 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับนะการวางแผนปัจจุบันคงจะไม่ได้นะประสบความสำเร็จอีกต่อไป ถ้าเราเดินตามแผนที่เราคิดว่าไม่มีสถานการณ์หลาย ๆ อย่างรองรับ นั่นคือความหมายของการสร้าง strategy map นะครับคือการสร้างแผนที่เชิงกลยุทธ์ ไม่ใช่เป็น 1 2 3 business plan อย่างเหมือนเดิมนะครับแต่การสร้างกลยุทธ์ว่าถ้าเกิด 1 เราทำ2ถ้าเกิด 3 เราทำ4ดังนั้นนะครับรูปแบบของการวางแผนธุรกิจต้องครอบคลุมหลาย ๆ มิติครอบคลุมหลาย ๆ ด้าน และจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยครับต้องมีการปรับตัว หลายคนบอกว่าธุรกิจโรงแรมนะครับอาจจะต้องปิดนะครับปิดไปธุรกิจสายการบินต้องปิดไป เพราะสถานการณ์โควิด แต่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่ท่านลองคิดดูนะครับในมุมลึกมากขึ้น โรงแรมที่ต้องปิดไม่ใช่เพราะว่าโควิด แต่ลึกๆเป็นเพราะว่านักท่องเที่ยวที่เป็นลูกค้าเป้าหมายของท่าน ไม่เดินทางมาที่ประเทศไทยต่างหาก แต่ท่านยังต้องการรายได้อยู่ ทุกธุรกิจนะครับถ้าเรามองในส่วนลึกของธุรกิจ เราไม่เคยเปิดโรงแรม เราไม่เคยเปิดร้านอาหาร เราไม่เคยทำวินมอเตอร์ไซค์เราเพียงแค่อยากได้รายได้นะครับรายได้มาจุนเจือนะครับนะเป็นนะเพื่อชดเชยกับเงินเดือนของพนักงาน เพื่อสร้างนะครับรายได้ให้กับนะครับนะ ต้นทุนเป็นของเครื่องจักร ทั้งหมดเราแค่อยากจะได้รายได้ แล้วรายได้มาจากไหนต่อ รายได้มาจากความพอใจของลูกค้า ในเมื่อลูกค้าของท่านเนี่ยนะครับไม่สามารถมาใช้บริการโรงแรมได้ แต่ท่านยังอยากได้รายได้อยู่ ดังนั้นรูปแบบการทำธุรกิจที่ยังอยากได้รายได้อยู่ เราก็เลยง่ายๆครับ เราต้องมีการเปลี่ยน ดังนั้นเป็นเรื่องของ retarget ครับ retarget คือหัวใจสำคัญที่สุดในการปรับตัวนะถ้าภาษาง่ายๆนะครับนะถ้าท่านมีแฟนนะเราก็บอกว่านะแฟนเราทิ้งเราไปละนะท่านต้อง move on ครับ ท่านต้อง move on เร็วฉันใด ในการทำธุรกิจท่านก็ต้อง move ฉันนั้นนะถ้าเกิดท่านเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ แล้วบอกว่าลูกค้าเป้าหมายของท่านคือนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างประเทศ ถ้าชาวต่างประเทศไม่มา ท่านก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันเลยครับ ต้อง move on อย่างรวดเร็วที่สุด ดังนั้นการ retarget คือการหากลุ่มเป้าหมายใหม่ ซึ่งการวิเคราะห์หากลุ่มเป้าหมายใหม่เนี่ยนะครับ เราอาจจะต้องไปถามว่าธุรกิจของเราเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะที่สามารถตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายใหม่ และที่สำคัญถ้าท่านทำโรงแรม แล้วท่านบอกว่านักท่องเที่ยวไม่มา ท่านอาจจะเปลี่ยนเป็นกลุ่มเป้าหมายเป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศ แต่คนไทยที่อยู่ในประเทศไม่ได้มีความต้องการนะครับนะโรงแรมในแบบฉบับที่ชาวต่างชาติต้องการ ดังนั้นการเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจนะครับที่เราเรียกว่า re-business นะเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมายใหม่เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นหัวข้อที่เราจะต้อง re นะผมสรุปได้นะครับ อันแรกเมื่อกี้ผมพูดถึง retarget แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของ re-business ซึ่ง 2 อันเนี่ยนะครับจะต้องสอดคล้องกัน เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายหากลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับหรือถ้าเราไม่เปลี่ยนต้องหาส่วนเพิ่ม พอเพิ่มปุ๊บธุรกิจของเรากระทบแล้วครับนะเราก็เลยต้อง re-business โรงแรมเนี่ยนะครับถ้านักท่องเที่ยวไม่มา และเจ้าของโรงแรมไม่อยากไล่แม่บ้านออก เพราะแม่บ้านมีหน้าที่ทำความสะอาด แต่เรายังมีความสามารถในการทำเรื่องของ laundry อยู่ทำไมท่านไม่เปิดธุรกิจ laundry ขึ้นมา เพราะฉะนั้นธุรกิจท่านก็เปลี่ยนแปลงไป โดยที่ไม่ต้องไล่นะครับพนักงานที่เป็นแม่บ้านออกไป retarget นะครับเปลี่ยนเป็นคนไทยปุ๊บทำให้เราต้อง re-business สองหัวข้อเนี่ยครับคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้รายได้ของเราเนี่ยครับยังคงเดิมครับนะสองนะครับสองอันแล้วนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนและก็ต้องทำตามนะประเด็นที่ 3 เราต้อง re นะครับ re อีก 3 ประการครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา re-business นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนรูปแบบการทำธุรกิจ แต่สินค้าบริการของเราเนี่ยครับนะเปลี่ยนรูปแบบในการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ถ้าท่านทำธุรกิจอาหารนะครับแล้วท่าน re-business ท่านบอกว่านั่นหมายความว่าเรากำลังบอกให้ท่านเลิกนะครับทำธุรกิจอาหารใช่หรือไม่ไม่ใช่ครับ การ re-business แปลว่าวันนี้เนี่ยครับนะเราไม่ได้เป็นร้านอาหารนะครับธุรกิจของท่านเป็นร้านอาหารที่ไม่ได้ขายแค่อาหาร แต่ตอบโจทย์ให้ลูกค้าเข้ามานั่งในร้านนะครับเพื่อเกิดความพึงพอใจ ไม่ใช่เป็นเรื่องของอาหาร แต่เป็นเรื่องของบริการที่อยู่ในร้านอาหารด้วย นะแต่วันนี้นะครับบริการที่ร้านอาหารเนี่ยทำไม่ได้ เราทำได้แค่คุณภาพอาหาร ดังนั้นการ re-business ที่หมายถึงคือการหานะครับหัวใจของธุรกิจที่ไปตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และนำมาซึ่งรายได้ที่เท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมก็ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะการ re-business พยายามหาหนทางที่จะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า และถ้าท่านตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้มากเท่าไหร่ ความพอใจลูกค้าเพิ่มขึ้น รายได้ท่านก็เพิ่มขึ้น เพราะหัวใจของการทำธุรกิจ การทำการตลาดไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อขาย แต่เป็นเรื่องของการสร้างความพึงพอใจและได้กำไรและความยั่งยืน ดังนั้นหัวใจของการตลาดที่เราคุยกันเสมอว่าเป็นเรื่องของพอใจกำไรและยั่งยืน ดังนั้นความยั่งยืนของธุรกิจคือการต่อสู้ให้ชนะสถานการณ์สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเรา retarget แล้วเรา rebusiness แล้วนะความยั่งยืนอีกอันหนึ่งที่จะต้องมา support เราคือการหาเครื่องมือใหม่ ที่เรากำลังพูดเรื่องของต้อง retool ครับ retool คือการหาเครื่องมือใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่มา support ธุรกิจของท่าน ในเมื่อวิธีนะครับนะในการตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าเปลี่ยนไป เราไม่สามารถนะครับทำให้ลูกค้ามีความสุขกับการนั่งรับประทานอาหารในร้านของเราได้แล้ว เราจะทำให้ลูกค้ามีความสุขอย่างไร กับการนำเสนอรูปแบบที่เรียกว่า Food Delivery อย่าลืมนะครับหลายคนอาจจะนะหลงลืมไปว่าถ้าท่านเป็นร้านอาหารแล้วก็ท่านนะครับเน้นอาหารบวกบริการพอเป็น Delivery เนี่ยครับนะบริการเรื่องของความสุขในอาหารไม่สามารถกระทำได้ แต่คำถามที่น่าสนใจคือทำอย่างไรให้ลูกค้ามีความสุข เมื่อได้รับการส่งมอบอาหารผ่านการส่งมอบ ธุรกิจที่เป็นเรื่องของ Delivery นะท่านก็คิดว่าส่งอาหารลูกค้าได้รับส่งมอบก็แค่นี้ แต่คำถามคือทำอย่างไรให้ประทับใจในรับการส่งมอบนะ Customer Database เป็นสิ่งสำคัญ ลูกค้าชอบแบบไหนรสเผ็ดรสมากรสน้อย หรืออย่างไรนะครับเหล่านี้นะครับ Data Analytics Big Data จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ลูกค้ายังประทับใจในรูปแบบฉบับที่แตกต่างออกไป Retool หาเครื่องมือนะครับที่ทำให้ลูกค้าพอใจเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมครับ และในเมื่อเราเปลี่ยนรูปแบบในการดำเนินงานและแล้วก็หาวิธีในการเข้าถึงลูกค้าและทำให้เราจะต้อง reprocess ครับ reprocess คือกระบวนการที่เราเคยทำ1 2 3 4 5 วันนี้นะครับกระบวนการถ้าเราดิจิตอลมาใช้เราอาจจะกลับกลายเป็น 5 4 3 2 1 นะครับหลายๆธุรกิจเนี่ยนะครับพอเกิดช่วงสถานการณ์โควิดปุ๊บเรามักจะนะครับนะถ้าทำออนไลน์มักจะรอให้ลูกค้าเป็นฝ่ายที่ติดต่อเรามานะครับคำถามคือในการ reprocess ทำไมเราไม่ proactive ทำไมเราเป็นฝ่าย reactive เป็นฝ่ายตั้งรับอยู่เสมอไป นะการตลาดเชิงรุก การวิ่งเข้าหาลูกค้าผ่านสื่อดิจิทัลทุกรูปแบบนะครับคือการ reprocess process ที่เคยทำไม่ทำให้ธุรกิจของท่านประสบความสำเร็จแล้ว ท่านจะต้องหานะครับแล้วก็เขียนใหม่เลยครับเป็นกระบวนการในการทำให้ลูกค้าพึงพอใจ 1 2 3 4 5 ล้างให้หมดนะครับแล้วเราก็หารูปแบบใหม่ว่าเป็น 5 4 3 2 1 หรือกระบวนการไหนที่ทำให้ต้นทุนเราเพิ่ม เราตัดออกได้ไหม หรือกระบวนการไหนขั้นตอนไหนที่ทำให้ลูกค้าพอใจเพิ่มขึ้นนะครับเราก็เสริมขึ้นไปนะหลายๆ คนคงจะมองแค่ว่าธุรกิจ Delivery นะครับนี่คือออนไลน์นะแต่มันไม่ใช่แหละครับ นะมันไม่ใช่แค่ออนไลน์นะไม่ใช่แค่ส่งเฉยๆ แล้วถ้าท่านส่งนะครับท่านมีชื่อนะครับมีข้อมูลลูกค้าเหมือนร้านกาแฟที่มีชื่อลูกค้าฉันใด เวลาส่งมอบถ้าเกิดมีชื่อลูกค้าและสามารถนะครับส่งข้อความติดตามผลว่าลูกค้าพอใจไม่ใช่แค่การส่งสินค้านะครับเหมือนที่แอปพลิเคชัน Delivery ที่เขาทำกัน แต่เป็นการสำรวจความพึงพอใจของท่านเอง ท่านจะได้ข้อมูลมหาศาล นั่นคือการทำเรื่องที่เรียกว่า reprocess และที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับโลกที่เป็นออนไลน์ 100%นะหลายคนนะครับพูดไปถึงยุคของ Metaverse นั่นแปลว่าอะไรครับ นั่นแปลว่านวัตกรรมที่เอามาใช้เนี่ยครับขั้นตอนที่เอามาใช้เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบนะครับโดยอาศัยนวัตกรรมใหม่ๆ และมาผสมผสานกัน โดยที่วันนี้เราจะไม่เป็นการสื่อสารแค่การส่งข้อความก็ได้ แต่การเป็นอวตารเข้าไปซื้อขายกันมีการส่งมอบกัน มันจะทำให้รูปแบบในการดำเนินธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับล้ำสมัยและเป็นที่สร้างความผูกพันกับลูกค้าได้มากขึ้นนะผมพูดมาถึงตอนนี้แล้ว เรามีการ re-business เรามีการ retarget เรามีการ retool นะครับแล้วมี reprocess ที่สำคัญ ถ้าเกิดท่านรู้สึกว่าต้องใช้ทรัพยากรเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกิน ขาดไม่ได้นะครับ คือการ reunite นะหาพรรคพวกหาพันธมิตร วันนี้เนี่ยครับนะถ้าท่านทำธุรกิจอาหาร ท่านอาจจะหาพันธมิตรที่เป็นเรื่องของ Delivery เข้ามาช่วยเสริมทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตขึ้นได้ อย่าทำคนเดียวครับ แล้ววันนี้การหา partner เนี่ยนะครับนะในโลกธุรกิจง่ายมากครับนะท่านอาจจะเคยเห็นไวรัลนะครับที่ส่งต่อกัน เราคือแบรนด์ธรรมดา ส่งถึงแบรนด์ธรรมดา ส่งถึงแบรนด์ธรรมดา การสร้าง partner การสร้างชุมชน คือการสร้าง community ซึ่งเมื่อก่อนเราเรียกว่าการสร้าง partnership คือการหาพันธมิตร แต่วันนี้มันคือการสร้าง Business Community นะครับ ซึ่งเราเรียกว่า Reunite รูปแบบการทำธุรกิจมาทั้งหมดนี่คือการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในรูปแบบที่เรียกว่านะอย่างจากหน้ามือเป็นหลังมือ โลกนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะฉันใด ถ้าธุรกิจของท่านเนี่ยนะครับมีอัตราการเปลี่ยนแปลงน้อยกว่าโลกที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นคือโอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จน้อยมากครับ นะถ้าท่านเห็นโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วอย่างไร นั่นคือสัญญาณที่บอกท่านว่าธุรกิจเราต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากกว่านะครับและที่สำคัญในถ้าท่านทำธุรกิจทั้งหมดนะครับการ re ทั้งหมดวันนี้ก็เลยนำเสนอเป็นทั้งหมด 5 re นะครับแล้วท่านต้องทำนะครับทั้งหมดทั้ง 5 re ถ้าท่านไม่ re นะครับบางทีโอกาสสุดท้าย <laughs> เราจะไม่รอด และอาจจะเหลือแค่อย่างเดียวคือการ reborn ครับซึ่งถ้าท่านไม่อยากจะ reborn นะครับเราก็ rebusiness ซะ retarget ซะ reprocess ซะ retool ซะและก็ reunite และวันนี้นะครับนะถ้าท่าน re มันคือการ repower recharge แบตเตอรี่ตัวเอง recharge พลังในการขับเคลื่อนธุรกิจ และนั่นคือหัวใจแห่งความสำเร็จในการทำธุรกิจของท่านครับ เมื่อเรามีกลยุทธ์ในการเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า 5 re แล้ว เราก็ต้องมาหานะครับว่าอะไรคือกลยุทธ์หลักนะครับที่ทำให้เราเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จนะหัวใจของการพูดอย่างหนึ่งนะครับคือเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับเราต้องเก่งเหนือคู่แข่งขัน ดังนั้นเนี่ยนะครับนะการสร้าง 5 re คนอื่นก็ re เหมือนกันนะหัวใจในการทำธุรกิจจึงต้องการแสวงหา winning strategy กลยุทธ์แห่งชัยชนะครับและกลยุทธ์แห่งชัยชนะทำได้อย่างไร เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับและที่นำเสนอต่อไปครับ